นะครับถือไว้ในมือนะครับจะจะนำให้ขอขมานะครับถือไว้ในมือนะครับอ่า แล้วก็พนมมือไว้ พร้อมแล้วนะครับเจ้าหน้านั่งคุกเข่าลูกนั่งคุกเข่านะครับ นะ
คุกเข่าเจ้าหน้าคุกเข่า
กราบผู้ปกครองก่อนสามครั้งนะครับกราบพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะครับ กราบ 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 เอาว่านะโมพร้อมกันสามครั้งนะครับเดี๋ยวจะเป็นต้นเสียงกล่าวนำนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ และญาติทั้งหลาย ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ขอให้กรรมเหล่านี้ โปรดเป็นอโหสิกรรม ให้แก่กระผมด้วย เพื่อความบริสุทธิ์ ในการบรรพชา ของกระผมในครั้งนี้ อันหนึ่ง บุญกุศลที่เกิดขึ้น จากการบรรพชา ในของกระผมในครั้งนี้ ขอให้ พระราชวรเมธีเจ้าจังหวัดสงขลา ท่านอาจารย์พระครูสุวัฒนาภรณ์รองเจ้าจังหวัดสงขลาและพระครูบดีธรรมาลังการเจ้าอำเภอสะเดานะครับได้เมตตาเป็นพระอุปัชฌาย์ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องเลยนะครับแล้วไปเลย
เขาไปหัวไม้เขาไปหัวไม้ข้างนอกค่ะ เออไปตาตอนหัวมันเลย
เลยนะครับ ผู้ปกครองนั่งอยู่กับที่นะครับไม่ต้อง ออกไปนะครับรอรอลุ้นด้านในนะครับเดี๋ยวลุ้นวันซื้อตั๋วนะครับรอลุ้น ท่านก็เข้าไปเลือกดูว่าอันไหนชุดของลูกเรานะครับนะเพราะถ้าเข้าไปจะได้ ถ้าไม่เข้าไปจะได้ไม่ ยุ่งยากในการห่มจีวรนะเพราะว่าผู้ปกครองไปตั้ง แปดสิบนะครับเดี๋ยวจะ วุ่นวายในพื้นที่บริเวณห่มจีวรนะครับเดี๋ยวคนโน้นหายคนนี้หายนะครับนะอนุญาตเฉพาะพระพี่เลี้ยงนะครับนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ภันเต
ทังสมาธิยามิ
ทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ